เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับวันพุธที่ 19 สิงหาคมกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราจะออกไปเยือนทีมศรีสะเกษ FC ณ สนามศรีนครลำดวนช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับก็จะทำการแข่งขันกันนัดนี้หลังจากนั้นจะว่างเว้นให้กับทีมชาติไทยของเราประมาณ 3 สัปดาห์ด้วยกันเต็มๆนะครับในการคัดเลือกฟุตบอลโลกนัดที่ 3 กับทีมชาติอิรักนั่นเองครับ สโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเรา เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่างเว้นนะครับเนื่องจากว่าการท่าเรือนั้นขอเลื่อนออกไปก็เลยทำให้นักเตะของเรานั้นไม่ล้าจนเกินไปมีเวลาในการพักฟื้นร่างกายแล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะลงสนามพบกับทีมโอสถสภา M150 ไปในฟุตบอล FA คัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับแต่ว่านักเตะที่ติดโทษแบนอย่างสารัชอยู่เย็นนั้นเดิมทีจะไม่สามารถลงสนามพบกับการท่าเรือได้แต่จะมาลงสนามพบศรีสะเกษได้ก็เปลี่ยนมาเป็นติดโทษแบนในเกมที่จะพบกับศรีสะเกษนี้ทันทีเลยละครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าดรากันทารายิสเองเกมนัดที่แล้วนั้นดรากันเองก็ได้มีการพักมาริโอยูรอฟสกี้และทิติพันธ์พ่วงจันทร์ไว้ข้างสนามด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการขาดหายไปของสารัชทั้งทิติพันธ์และมาริโอก็จะกลับเข้ามาทดแทนในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางอย่างทันทีเลยละครับ ทีมศรีสะเกษ FC นั้นปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ 12 ของตารางนะครับถือว่าเป็นหนึ่งสโมสรที่มีเกมการแข่งขันในบ้านค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยล่ะครับณสนามศรีนครลำดวนนะครับทีมศรีสะเกษ FC นั้นเอาชนะไปได้ถึง 6 นัดด้วยกันเสมอ 1 และก็แพ้ไปเพียงแค่ 2 นัดนะครับเก็บมาได้ 19 คะแนนจากในบ้านนะครับศรีสะเกษนั้นมีอยู่ 23 คะแนนในบ้านนี่เก็บไปได้ 19 ก็แปลว่าแต้มส่วนใหญ่ของทีมศรีสะเกษนั้นมาจากเกมในบ้านนั่นเองนะครับเกมในบ้านนั้นสามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นชนะ BEC เทโรชนะการท่าเรือชนะเชียงรายชนะสโมสรชัยนาทรวมไปถึงชนะทีมนครราชสีมาอีกด้วยล่ะครับที่แพ้ 2 นัดนั้นก็แพ้ให้กับทีมราชนาวีและก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อเกมนัดที่ผ่านมานั่นเองครับ ซึ่งนักเตะของทีมศรีสะเกษ FC นั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะที่เก๋าเกมพอสมควรแหละครับไม่ว่าจะเป็นทาตีศรีหานะครับคนึงบุราณสุขหรืออดีตนักเตะเก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราอย่างคับฟ้าบุญมาตุนนะครับ ก็อยู่กับสโมสรศรีสะเกษนี่แหละครับ นอกจากนั้นยังมีแนวรุกที่อันตรายอย่างนักเตะดาวรุ่งกิติพงษ์วงมานะครับ และคนที่นักเตะกิเลนผยองของเราต้องจับตาดูให้ดีคือ ดูโรซิมี่อเดโฟลาลินนะครับคนนี้เป็นดาวซันโวของทีมศรีสะเกษ FC ยิงไปได้ถึง 8 ประตูเลยทีเดียวนะครับนับว่าเป็นจอมถล่มประตูของทีมศรีสะเกษเลยละครับทำให้ทีมคว้า 3 คะแนนมาแล้วหลายต่อหลายนัดเท้าซ้ายที่อันตรายของเขานักเตะกิเลนผยองของเราต้องระมัดระวังดูโรซิมี่คนนี้ให้ดีนะครับเกมที่พบกับบุรีรัมย์นั้นเจ้าตัวติดโทษแบนไม่สามารถช่วยศรีสะเกษได้ถ้าเกิดมีดูโรเซมี่อยู่ในเกมที่พบกับบุรีรัมย์นั้นบุรีรัมย์อาจจะไม่สามารถคว้า 3 คะแนนออกไปจากสนามศรีนครลำดวนก็เป็นไปได้นะครับ ดูโรซิมี่นั้นนอกจากจะมีขาซ้ายหรือการเติมเกมรุกที่อันตรายแล้วนั้นเจ้าตัวยังมีจุดเด่นในเรื่องของลูกกะอากาศอีกด้วยล่ะครับ เจ้าตัวเทคตัวทำประตูมาได้หลายต่อหลายนัดแนวรับของสโมสรกิเลนผยองของเราต้องระมัดระวังดูโรซิมี่และกิติพงษ์วงมาไว้ให้ดีเลยนะครับเป็น2แนวรุกของสโมสรศรีสะเกษ FC ที่หวือหวาและก็มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงครับ สภาพแวดล้อมต่างๆรวมไปถึงบรรยากาศกองเชียร์อาจจะกดดันนักเตะกิเลนผยองของเราแต่กระนั้นก็ดีเกมยากๆในการเยือนเชียงรายในการเยือนนครราชสีมาในการเยือนทีมบุรีรัมย์นักเตะกิเลนผยองของเราฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ น่าจะมีความกดดันไม่แตกต่างจากศรีนครลำดวนนะครับและดากันทารายิสเองก็ได้มีเวลาในการทำการบ้านในการที่จะพบกับทีมศรีสะเกษมาเยอะพอสมควรแล้วครับ หวังว่าเกมวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่สนุกของสโมสรกิเลนผยองนักเตะจะสามารถเล่นได้ตามฟอร์มที่ตัวเองเคยเล่นมานะครับ แนวรับนั้นทีมกิเลนผยองของเราจะมีข่าวดีเมื่อปิยพลพานิชกุลจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงช่วยทีมได้ทันเวลาในนัดที่จะบุกเยือนศรีสะเกษ FC รวมไปถึงแผงมิดฟิลด์นะครับการขาดหายไปของตังสารัตอยู่เย็นก็จะถูกทดแทนโดยนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์และมาริโอยูรอฟสกี้ในการมาจับคู่กับกัปตันโก้ดัสกรทองเหลานะครับ ส่วนแนวรุกไม่ต้องห่วงเลยล่ะครับอยู่กันพร้อมเพรียงไม่ว่าจะเป็นกสิเดชเวทยาวงศ์ชนนันท์ป้อมบุปผาศูนย์หน้าที่ฟอร์มฮอตอยู่ณขณะนี้อย่างเกลตันซินวา 20 ประตูแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวในทุกรายการและก็นักเตะที่มีบทบาทสำคัญของสโมสรกิเลนผยองอย่างธีรศิลป์แดงดา ที่ชอบยิงทีมศรีสะเกษ FC ก็น่าจะเป็นอีกนักเตะคนหนึ่งที่สร้างความลำบากใจให้กับแนวรับของศรีสะเกษ FC ได้เป็นอย่างแน่แท้นะครับแฟนคลับกิเลนผยองคนไหนนะครับที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดศรีสะเกษหรือเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษที่เชียร์ทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็อย่าลืมตามเข้ามาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเรากันเยอะๆนะครับ แน่นอนว่ากองเชียร์จากกรุงเทพมหานครอาจจะไปเยือนไม่มากนักเนื่องจากว่าเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์หลายคนอาจจะติดภารกิจในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ก็เชื่อได้ว่ากองเชียร์กิเลนผยองของเราน่าจะมีร่วมๆเกือบพันคนที่สนามศรีนครลำดวนซึ่งจะเป็นแรง support ให้นักเตะกิเลนผยองของเราคว้า3คะแนนและกดดันทีมนำจ่าฝูงในไทยพรีเมียร์ลีกของเราแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์นั้นต้องไปตัดแต้มกันเองกับชลบุรี FC รวมไปถึงบางกอกกลาส FC จะต้องไปตัดแต้มกันเองกับแบงค็อกยูไนเต็ด อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2015 ขอให้นักเตะของเรามีสมาธิ ไม่ประมาท และก็ทุ่มเทให้กับเกมนัดนี้ก่อนที่จะหยุดไป 3 สัปดาห์เต็มๆด้วยกันหวังว่าจบเกมการแข่งขันที่สนามศรีนครลำดวนนั้นนักเตะกิเลนผยองจะทำให้กองเชียร์กิเลนผยองของเรามีรอยยิ้มกันครับ